อยากเล่นจังเลยฉันอยากเล่นน้ำนี่จังเลยแต่เดี๋ยวนะ ไอ้ส้มมันไปไหนเนี่ยส้ม ส้ม ส้ม เฮ้ยมีอะไรเหรอ มีอะไรเหรอกินเอ้ยไม่ใช่มีอะไรเหรอเขียว เฮ้ยนายถือถุงอะไรอยู่อ่ะ อ๋อนี่เหรอมันคือถุงชาเนอะฉันว่าจะเอามาชงกินกับน้ำเนอะไปซื้อแก้วกันเถอะเนาะมากินด้วยกัน อ๋อโอเคได้เลยได้เลยนายหันไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามไป อย่าลืมตามมาด้วยล่ะเออฉันรู้อยู่แล้วนะไปก่อนเลย แล้ว โลหลูหลูถุงชาเหรอเกะกะจังเลยเอ้ยไปก่อนเลยเออไปแล้วไปแล้ว ถุงชาเหรอ เกะกะของนายจริงๆเลยงั้นเอาวางไว้ตรงนี้ละกัน มันคงจะไม่หายไปไหนหรอกเนาะ ไม่หายไปไหนหรอก ไปซื้อแก้วดีกว่า ไปซื้อแก้วดีกว่า เอ้ยป้าขอซื้อแก้วหน่อย โอเคป้าได้แก้วแล้วไปไปไปเราได้แก้วแล้วไปไปไป เดินไปโอเคโอเค เฮ้ย เขียวมึงเฮ้ยชาฉันหายไปไหนวะไอ้เขียว โอ้ย ฉันวางไว้ตรงนั้นนะตรงไหนอ่ะ เออหันไปดูสิ เดี๋ยวด้านหลังฮะอะไรเหรอด้านหลังอะไร ไม่นะชามันตกลงไปอ่ะไม่นะชามันตกลงไปอ่ะฉันเอาไม่ได้อ่ะ ใครทำให้มันตกเนี่ย ฉันจำได้อยู่นะว่าฉัน น่าจะวางชาไว้ตรงนี้เอาแก้วแตกแล้ว ทำไมวะ อีอดกินชาแล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้ซื้อมาต้องแพงกี่บาทอ่ะ50มา50เองอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อไปซื้อซอใหม่ก็ได้ไปซื้อใหม่ก็ได้นะ โอ้ซื้อได้ซื้อได้ไปซื้อกัน เยอะเลยไปซื้อชาไปซื้อชาไปซื้อชาไปซื้อร้านป้าแจ๋วเนาะโอเคโอเคโอเคไปซื้อกันใหม่ โอเคไปไปไป ไปกันไปกันไปกันเดินทางกันไปไป ไปไปไปเราได้ชาแล้วไปซื้อ เอาไปใส่น้ำกัน ไปไปไป ซื้อชามาใหม่เอาลงน้ำกัน ไปโยนลงน้ำเลยเออโยนแล้ว ไป โอ้ยฉันรู้สึกว่าตอนนี้น้ำเปลี่ยนสีแล้วนะ ลงไปเล่นหน่อยไหม เราลงไปเล่นน้ำหน่อยไหมเอาไอ้ส้ม เฮ้ยเรียกเพื่อนๆมาเล่นด้วยดิ เฮ้ยเรียกเพื่อนๆมาเล่นด้วยไปเราจะไปเรียกเพื่อนๆกัน โทรหาเพื่อนกันโอเคโอเคไปไป โทรหาเพื่อนโทรหาเพื่อนไป ไปโทรหาเพื่อนกันดีกว่าไปไปไปแล้ว วี่ ว้าว โหเป็นไงน้ำที่พวกฉันส่งคุณเนอะเฮ้ยมันก็สุดยอดเลยว่ะเฮ้ยใช่ใช่ใช่แม่งก็สุดยอดเลยว่ะเป็นไงเป็นไงน้ำก็สุดยอดเลยเป็นไงใช่ไหมอ่ะ แต่เสียงมึงเป็นอะไรเนี่ย เสียงมึงก็ไม่ต่างจากกูหรอกไอ้เกียว รู้แล้วนะรู้แล้วนะ เฮ้ย ที่อยากลงไปแล้ว เวลากินข้าวก็ สบายจริงๆเลย เฮ้ยอยากเล่นด้วยอะลงไปก่อน ว้า มึงเตะก้านกูหักไอ้สัตว์ โอ้ โอเคโอ้เฮ้ยอยู่นิ่งๆ เอออยู่นิ่งๆแล้วโอ้ย
แปรงฟันนะติ
yes เราอยู่ไม่เป็นนะ โอ้โหสุดยอดไปเลยสองคนนั้นมันเล่นน้ำแต่แล้วเราไปเอาห่วงยางกันดีกว่า ใช่ไหม ปะไปเอาห่วงยางกัน นี่ห่วงยางของพวกฉันเป็นยังไงล่ะ อุ้ยเป็นไง slow motion ไว้ให้ด้วย เป็นยังไงล่ะห่วงยางของฉันเพียงคนเดียว มันนั่งได้วะนั่งได้สิ เอาละ เอาละ เป็นยังไงล่ะไอ้พวกกระโปงกูมีห่วงยางเว้ย กูจะลงไปเล่นน้ำแล้ว ห่วงยางของฉัน ฉันลองตามแก้ไขมันก่อน เส้นไหนวะที่มันล็อกไว้เส้นนี้ ตัดทิ้ง โอเคไปกัน ได้ห่วงยางเลย สวารุโดโอเคสวารุโดไว้ก่อนเอาไว้ เฮ้ยอย่างเท่ เยเร่โอเคมาแล้ว เอาห่วงยางมาด้วย ไปเจ้าห่วงยาง เฮ้ย เป็นยังไงล่ะ ไข่กู เป็นยังไงล่ะ โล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 ไอ้พวกกระปุก นี่ เฮ้ยนี่แหละนอนบนศพเพื่อนเพื่อนขอนอนด้วยนะโอเคตามสบายเลย เอ้ยสวัสดีไปละลงละจะลงน้ำละ ไปตายกันทั้งหมดนี่แหละ